Welcome to
Best friend best food ค่ะ
เย้ วันนี้เรามากินขนม
โย
โยชิชิชิ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราทั้งสองคนจะพามากินไอติมโยเกิร์ตที่โยชินะจ๊ะ ร้านโยชิเป็นร้านไอติมที่มีหลายสาขาในออสเตรเลีย และเป็นไอติมโยเกิร์ตที่โด่งดังมากๆเลยจ้า ไปจ้ะเพื่อนๆ เรามากินกันเลย ร้านไอติมโยชินะคะ จะเป็น self-service ค่ะ มันจะมีเป็นตู้ไอติมนะคะ หลากหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกวานิลา mango นะคะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยจ้ะยูสุ salt butterscotch นะจ๊ะ นี่เรามาดูรสต่อไปเลย มี signature and strawberry cream โอเคจ้า ไปต่อเลย chocolate and banana นะคะ มีหลายรสชาติให้เลือกสรรเลยจ้ะ เราจะเอาถ้วยที่อยู่ข้างๆนะคะ มาตักใส่เองตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกท็อปปิ้งใส่ไอติมของเรากันจ้ะ ซึ่งร้านโยชินะคะ มีท็อปปิ้งแบบแน่นๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างเลย เพื่อนพิมพ์สมัยก่อนกินบ่อยมากๆเลยจ้า หลังจากที่เราตักท็อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปชั่งที่ตาชั่งค่ะ พอชั่งที่ตาชั่งเสร็จปุ๊บ เขาก็จะคิดเงินเราตามปริมาณที่เราตักรับประทานเลยจ้า ไปจ้ะ เราขอตัวไปกินก่อนนะ โอเคค่ะเพื่อนรีวิวโยชิเลย
ไม่เอาไม่เอา วัน วันนี้ดีใจมากได้มากินโยชิโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่กลับมาเมลเบิร์นเนี่ยก็จะต้องมากินทุกครั้งเพราะว่ามันอร่อยมาก เราก็จะแบบว่าไปกดกดกดดูว่าเราได้รสชาติไหนบ้างแล้วเราก็มาเติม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 นะคะ แล้วเขาก็ไปชั่งน้ำหนักง่ายมากกินง่ายอร่อยคล่องท้องค่ะ
โอเค บ๊ายบายจ้า Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใจทำไมต้องเสียงดังขนาดนั้น ไม่กูรู้ว่ามึงจะร้องดังขนาดนี้กูเลยแบบ กูอายเขาเค้กก็ไม่มีขนมก็ไม่มีกินมาดิเปล่าๆ